ขอวันพระ งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ ออกมาแล้วครับเลข เป็นเลขหนึ่งหรือเลขเจ็ดเจ็ดสาม ตัวเบิ่งตัวสุดท้ายนะครับเนาะ ตัวสุดท้ายก็เป็นเลขสี่ครับ รุ่นตัวสุดท้าย หนึ่งสาม หรือเจ็ดสาม เจ็ดสามสี่ สี่สามเจ็ด หรือหนึ่งสามสี่ เป็นเลขสี่ครับ หนึ่งสามสี่หรือเจ็ดสามสี่ สี่สามเจ็ด สี่สามหนึ่ง
เอาน้ำไหลแล้วบัดนี้ โอ้ เปิดน้ำน้ำบ่ไหล
ออกมาแล้วครับงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งสามสี่หรือเจ็ดสามสี่ เบิ่งเอาเลยครับเด้อ โปรดใช้พิจารณาการในการรับชม ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ